วันนี้ก็ได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วนะคะสำหรับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะคะ ก็ เป็นเรียกว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องที่สอง ในโปรเจกต์ของ Change Original ค่ะ วันนี้ก็เลยงามยามดีได้มาบวงสรวงกันแล้ว ก็อย่างที่เคยคุยให้ฟังไว้ว่า รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวเป็นนิยายที่ได้รับรางวัลเนาะ Web Novel Spirit Award นะคะแล้วก็เป็น3ประเทศ ที่ติดอันดับ top มีประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งในนั้น ซึ่งก็เลย ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สนุกมาก แล้วก็อยากเอามาทำให้ทุกคนได้ดูกัน
ก็ที่ปล่อยไปคือแค่ไพลอต
แค่ แค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนจากสนามแข่งรถมาเป็นไปครัว
ก็ค่อนข้างดุดันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่เห็นกันไปก่อนหน้านี้คือไพลอตครับแต่ว่า ค่ำนี้จะได้ดู teaser ตัวจริง
วันนี้เราปล่อย teaser กัน
อันนี้จะเป็น footage
ไม่จริงๆแล้วน่ารักน่ารักค่ะเรื่องนี้น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก
เรื่องรักเราก็จริงจัง เรื่องนั้นเราก็ใส่ใจ ใช่ไหม เรื่อง กายภาพ
เรื่องทำอาหารเราก็เลิศค่ะ เผ็ดร้อนเผ็ดร้อนกะเพราค่ะ
ผัดเผ็ดจริงจังร่อนเล่นกระทะ
เป็นอาหารที่ทุกคนต้องกินเนาะผัดกะเพราใครไม่ชอบ อยู่ในเรื่องนี้ค่ะ พี่หนุ่ยว่าไงคะพูดกับ
พี่หนุ่ยบ้าง พูดกับพี่วายเรื่องแรกของพี่หนุ่ย
ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็
เปิดซิงพี่หนุ่ยค่ะ
เขินไหม เอาบอกเข้าไปว่าเขินไหม
แรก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 ๆก็จับตาดูบ้างอะไรเงี้ยฮะแต่ตอนนี้ก็เริ่มสบายๆแล้วครับ ก็มันเหมือนกับว่า เหมือนกับ เรื่องที่โอ้โหแบบ love scene เยอะมากที่สุดในชีวิตแล้วที่ถ่ายมาเยอะมาก ประมาณว่าประมาณ10 นาทีครั้งแล้วกันอ่ะผมว่าอย่างนี้ประมาณนี้แล้วกัน ติดตามดูเลยครับผมเรื่องนี้
แรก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 ก็แอบเขินๆนิดนึงไงไม่ชินพี่เนี่ยผ่านมาหนึ่งเรื่องละพี่เริ่มยิ้มละตอนนี้ยิ้มตามพี่ละ
ซีนไหนรู้สึกหนักใจที่สุดสำหรับพี่หนุ่ย
ส่วนใหญ่อะครับก็คือมันจะเหมือนกับว่าซีนอารมณ์ เพราะว่านักแสดงจะมีความแบบค่อนข้างใหม่นิดนึงในหลายๆคนนะฮะก็ใช้วิธีการกับใช้เวลาในการบิวค่อนข้างเยอะนิดนึง
แล้วใช้วิธีการตบบอกเขาสิคะ
ก็จะมีทั้งบอกว่าอ่ะ ให้มันไปตบกันเองแล้วกันอะไรเงี้ยให้มันไปบิวกันเองแต่เราก็ช่วยเต็มที่นะฮะเต็มที่ใช้เวลาเยอะเหมือนกัน แรกๆก็จะเป็นแบบว่า เหมือนหาวิธีช่วยเขาแต่ละคนให้แบบว่า ซึ่งพอออกมาแล้วทุกอย่างก็ค่อนข้างโอเคนะฮะ ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเป็นตัวละครแล้ว แต่ว่าไปเป็นตัวละครประมาณคิวที่10แล้วนะ
ไม่เอาไม่พูด อย่าเอาเรื่องจริงเลย
เคมีของนักแสดงเป็นไงบ้างครับพี่หนุ่ยฐานะผู้กำกับ
ดีฮะดีครับดีมากๆเลยครับ ตัว คนสายลับเนี่ยวาวานโอ้โหนะครับดีมาก ดีมากคือพอถึงช่วงเคมีที่เป็นเรื่องของ ซีนจิ้นหรือว่าพวก love scene เนี่ยเขาบอกว่ามันเหมือนจะมีเคมีที่เขาลงตัว มันรับส่งกันดีมากๆเลย
แล้วคู่นั้นล่ะคะ
แล้วคู่นี้ฮะ
เขาด้วยกันทั้งเรื่องเลย
คู่นี้คือมันเหมือนกับว่า
ดีพี่หนุ่ยด้วย
เฮ้ยมันเป็นเรื่องของผู้ชายแรดอะฮะอันนี้มันแรดมาก มันแรดมาก
ในบทใช่ไหมในบท
ตัวจริงครับตัวจริงเป็นแบบว่า อันนี้เรื่องกัน
เอาเลย
ตัวจริงไม่พูดเนาะก็คือ เหมือนคู่นี้เขารับส่งดีในการเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเคมีความเป็นจิตกัดอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าพอดีกัน
พอดีกันใช่
ตีนเสมอกัน
และนักแสดงทีม support ทั้งหลายครับเป็นไง
ก็ ทุกคนทำงานได้ดีครับก็มีบางคนก็จะมีขี้โม้บ้างนิดนึงอะไรเงี้ย
ไม่ต้อง
เข้าซีนที่แบบว่าแอบขี้โม้นิดนึง ก็จะมีคนแบบว่าหล่อๆคนนะครับที่
ฉายาเขาเลยอ่ะ
แล้วการที่มีแบบชะนีน้อยน่ารักแรงหนึ่งอยู่ในเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะพี่หนุ่มทำให้บรรยากาศในกองเป็นไงบ้าง
ยิ้มหวานเล่นนะ
ก็ ดีครับคนนี้
ดอกไม้งาม
เป็นดอกไม้ในเรื่องนะฮะก็คือ
ทำให้คึกคักไหมคะบรรยากาศ
ก็จะมีบรรยากาศในกองค่อนข้างแบบว่ามีคนผู้ชายใส่ใจเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยดูแลน้อง
ครับใช่ครับ
ๆอ่ะใครต่อไปคะ
สายลับเลยค่ะ
พี่บอล
ครับผม
สายลับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับใกล้จะ on แล้วครับ
ครับครับ
ทำงานตั้งแต่จุดเริ่มของการคลาสกับไหนครับมาอยู่ตอนนี้ความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ก็
เดี๋ยวหัวเราะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ได้พูดเลย
บอกเขาไปสิบอกเขาไป
ก็พอแรกๆก็ค่อนข้างหนักครับค่อนข้างหนักแต่พอถ่ายไปเรื่อยๆรู้จักตัวละครไปเรื่อยๆก็รู้สึกสนุกกับมันมาก
ครับผม
เริ่มจากมันมากขึ้น
เริ่มจะมันกับความเป็นเชฟโอ่ง
ใช่ครับมันอย่างเมื่อวานนี้โอ้โห
สะใจสุดๆนะ
ก็ทำครับปกติทำพวกแบบไข่ดาวไข่เจียวอย่างเงี้ยเก่งมาก
ไม่ต้องอวดอันนั้นไม่ต้องอวด
ถือว่าทำได้ก็ขออวดหน่อย
สายลับสายลับ
ก็ทำอยู่แล้ว ครับปกติก็ทำอยู่แล้ว อย่างเช่น
ไข่ต้ม
ไข่เจียวไข่ดาวแล้วไข่ต้มไข่ตุ๋น
ผัดอะไรนะทุกอย่างผัดผมเคยกินอยู่
ก็พวกผัดพวกย่างพวกทอดอะไรมันก็ได้หมด
แต่ถือว่าจังหวะการเป็นเชฟนี่ก็เข้า
คือการเป็นเชฟในเรื่องก็คือมันจะ advance ไปอีกขั้นหนึ่ง เราก็ต้องแบบมีการเวิร์กช็อป เพื่อ up skill เพิ่มขึ้นครับ
ไปในครัวร้อนไหมครับ
โอ้โหคือโอ้โห
คือผมอะก่อนหน้านี้ผมมีซีนที่แบบต้องทำอาหารเจอไฟมาคนเดียวตลอดก็คือผ่านไปแล้วเมื่อวานช่วงหลังๆเป็นของน้องๆเป็นของตัวละครอื่นๆที่ต้องลุยทำเองบ้าง
ครับผม
เป็นไงฮะ
ตรงนี้ก็ไม่ <laughs> คือพอแก๊สในครัวของครัวจริงๆครับไฟมันจะแรงกว่าครัวบ้านปกติครับซึ่งอุณหภูมิมันสูงมากเวลาแบบเข้าใกล้มันก็จะมีความร้อนเผาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เล่นจริงเจ็บจริงครับแต่ว่าสนุกครับสนุกถือว่าเป็นคือปกติในชีวิต ประจำวันเราคงไม่ได้แบบมาทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนเป็นโอกาสพิเศษนะลองมาฝึก skill ในการเข้าครัวจริงๆว่าครัวหน้าตาจริงเป็นยังไงครับก็สนุกครับ
และฉากอื่นในครัวนะคะ
ฉากอื่นในครัวนะครับนอกจากช่วยกันผัดแล้ว ก็ ช่วยกัน ล้างจาน
ล้างจานล้างผักอะไร
ล้างจานแล้วผักครับ มีล้างอะไรอีกไหม
ส่วนใหญ่ก็ล้างประมาณนั้นแหละ
ครับผมไว้รอติดตามในซีรีส์ดีกว่าครับเพราะใกล้จะ on air แล้วนะครับ
กลมกล่อมแค่นั้นเดียวกลมกล่อมแต่เข้าใจ
โอ้ผมว่ากลมกล่อมมากๆครับ
กลมกล่อมครับ
จะมีเขาเรียกว่าไต่ระดับความเผ็ดขึ้นเรื่อยๆตาม EP เลย
จากเรื่องนี้ถึงบ้านเลย
ใช่
ใช่ครับ
จากกะเพราไม่ใส่พริกเริ่มใส่พริก1เม็ด2เม็ด3เม็ดขึ้นเรื่อยๆ
มา
ครับผม
เป็นไงครับ
ครับ
สายเราเป็นไงครับคู่เรา
สายเล่าเหรอ
เราก็เมื่อยบ่อยเนาะ
ไม่บ่อยไหมก็นิดนึงเพราะว่าอยากนวดอยากมีเจ้าของนวดเป็นของตัวเอง
อ่า
ฮะ อยากมีอ่ะ ก็ เราบังเอิญไงคือแบบว่าเหมือนตอนนั้น ที่ที่ทำงานด้วยไง
spoil แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าคนประจำของคุณเขาไม่ว่างพอดีแต่ผมก็ต้องไปทำแทนไง
โอเค โอเค
แต่ก็พัดจับพลัดจับผลูเขาแบบ
อ่า
เจ็บ เจ็บเข่าพอดีผมก็เลยต้องไปทำแทน แต่ในเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบว่า
ใช่
feel แบบคู่กัดกัน
ใช่
มาจากผู้บริหาร
มาดผู้บริหารก็จะมีความมาดเข้มนิดนึงมาดเข้มแล้วก็ชอบเอาชนะอย่างเจมีเจเจเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็แบบ มีคน take care take care เสร็จเฮ้ยอยากมีคนที่แบบ นวดเป็นของตัวเองก็เลยแบบมีอารมณ์แบบ
ใช้เงินซื้อ
โมโห
อยากซื้อกิจการเขาเลย
ใช่อยากซื้อ ก็เลยแบบ ซื้อคลินิกเลย
เออาใช้เงินน่ะเออาใช้เงินกันแล้ว
อะไรนะ เผ็ดร้อนไหมต้องไปตามชมในซีรีส์ครับ เพราะว่า
โอ้ยเอาจริง เผ็ดอะอาจจะเผ็ดนะแต่ร้อนนี่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะทำในห้องแอร์
ทำอะไรทำอะไร
ทำ
อะไร
ไม่กายภาพ
แต่ภาพกายภาพไม่ธรรมดา
โอ้โหแน่นอนครับ
ตึงแน่นอน
แบบว่าวงสวิงแน่นอน
มึงสวิงเลยเหรอ
ขายไว้ก่อนขายไว้ก่อน
พูดกัน
ถ้าบอกอื่นบ้างอ่ะ
ไปกัน แต่ก็ไม่ได้
เขาพิธีกรมาหนึ่งเดียว
ค่ะเบลเล่นะคะรับบทเป็นข้าวสวยค่ะ ก็อยากฝากซีรีส์นี้คือหนูได้ไปดูฉากที่พวกพี่ๆเขาแบบเผ็ดร้อนฝากติดตามว่ามันเผ็ดร้อนมากเหมือนกะเพราใส่พริก100 เม็ดมันเผ็ดร้อนมากจริงๆค่ะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บมาก
หรือว่าอีสานร้อน
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คือฟินมาก
สาววายเป็นครับ
เรา
ซีรีส์วาย
ดูหลังมอนี่ฟินจิกหมอนกับพี่จุ๋ยอยู่
เมื่อสาววายมาเล่นซีรีส์วาย
ฟินมากจริงๆทุกคนต้องรอติดตามค่ะ
เป็นตัวแทนสาววาย
อ่ะต่อไปค่ะเรือ
อาลีกับเบเกอร์ครับ
อาลีกับไมเคิล
ที่เรา
โอ้โห
ขนาดไหน
ครับ คือก็ไมเคิลก็รับบทนับหนึ่งนะครับ ก็ เล่น ไม่รู้ทุกวันนี้ก็บอกว่าก็ขึ้นแท่นลูกรักผู้กำกับแล้วผมอะ คือแน่นอนอยู่แล้ว
ลองถามผู้กำกับก่อนไหมลองถามก่อนไหม
ถามก่อนคุณกับผมมาโดนตลอด
อย่าไปพูด ก็เป็นเชฟขนมหวานครับผมก็สร้างสีสันให้เรื่องนี้ครับ ก็เท่าที่เล่นไปก็มั่นใจว่า น่าจะฮาสนุกครับผม แต่ว่าถ้าออโต้นี่เน้นเก๊กนะ เน้นหล่อ
คือต้องบอกว่าตัวออโต้เนี่ยเป็นผู้ชาย introvert แล้วลักษณะของคน introvert ก็จะนิ่งๆมาดๆหน่อยไม่ค่อยคุยอะไรอย่างเงี้ย ก็ประโยคติดใจของตัวออโต้เนี่ยในเรื่องก็จะแบบครับเชฟครับเชฟอย่างเดียวเลยฮะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวละครที่ support อะไรหลายอย่างก็ บางมุมคือต้องบอกว่าบางมุมมันมีปัญหาชีวิต มันมีปัญหาชีวิตอยู่แต่ว่าบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรต้องรอติดตามชมในซีรีส์
ไม่ได้คู่กันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ได้
ไม่มี love scene อะไร
คือจริง ๆ ไม่ค่อย
อย่าเลยครับ
ไม่แต่คือน้องลีนี่คือว่าสมมติเล่นเดี๋ยวเขาให้ถอดแบบผ้ากันเปื้อนนี่เขาถอดเสื้อนะครับ เขาถอดเสื้อนะครับ
คุณกลับมา
ก็
ได้ยินในหูว่าที่เขาเปลี่ยนผ้าอยู่บอกเออเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อกินแล้วว่ะไม่ได้กังวลเรื่องการท่องบทอะไรที่นะก็แบบเดี๋ยวจำเหงื่อต้องถอดเสื้อว่ะ แต่ไม่กังวลเรื่องบทเลยอ่ะ
โอเค
ครับ
ค่ะเดือน
เขาจะเด็กกันลูก
ครับสวัสดีครับอ้นนะครับ ก็รับบทเป็นเกลือครับรับบทเป็นเกลือ ก็ท้าทายมากนะครับเป็นบทที่เรารู้สึกว่าตั้งแต่ออกกองมาเรื่อยๆก็ เข้าซีนกับพวกพี่ๆก็แบบ ท้าทายอะครับมันเป็นความสามารถที่เรายังแบบยังไม่ได้เอาออกมาใช้แบบ ไม่รู้ว่าเราเอาออกมาได้เต็มที่มากแค่ไหนอะไรเงี้ยพี่ๆเขาค่อยๆแบบขุดออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆก็รู้สึกดีครับที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆเขาก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
ครับก็ไทเกอร์นะครับรับบทเป็นปั้นจิตนะครับก็ รับรองเลยว่าเรื่องงานเล่นจริงเจ็บจริงครับเพราะว่า เป็นคนที่มีแผลเยอะสุดในครัวเลยทั้งน้ำร้อนลวกทั้งมีดบาดโอ้โหแบบจริงๆเต็มไปหมดเลยแต่เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นความรู้สึกที่ดีที่เราได้ทำจริงๆได้แบบว่าได้ลองใช้ได้ลองเขาเรียกว่าได้ลองเป็น mini chef แล้วกัน ใช่ครับผมก็สนุกครับผมแล้วก็พี่ๆก็เก่งมากส่งอารมณ์ให้แบบว่ารู้สึกได้ถึงตัวละครนั้นจริงๆนะครับผม
ไม่เข้าครัวเลย
ฝากร้านฝากร้าน
ฝากร้าน
ก็จะได้ดูกันแล้วจะได้ดูกันแล้วนะคะรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว วันศุกร์ที่
5 กรกฎาคมนี้ครับผมทุกวันศุกร์นะครับ เวลา 4 ทุ่ม 15ครับทางช่องวัน31แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันไอ
iQIYI ด้วย
แต่ว่า ค่ำนี้1 ทุ่มครับประกาศบอกเลยว่าเดี๋ยวได้ชม Official Teaser นะครับ
ค่ะ แล้วก็ วันที่ 5 กรกฎาคมเราก็จะมีงาน premiere กันด้วย ที่สยามภาวลัยที่พารากอนนะคะ
ก็บัตรโซเอาไปเรียบร้อยแล้ว
ก็บัตรโซเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะฝากขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วย แล้วก็เชิญทางด้านไอชีอีมานิดนึงไหมคะ พูดสักหน่อยไอชีอีมากล่าวสักนิดไหมคะเหตุใดถึงได้
เวอร์ชันของที่ออนของเราไม่ธรรมดา
ใช่เหตุใดถึงได้มาทำงานกับใช่แต่ว่าถ้าที่ชอถามว่าเหตุใดถึงได้มาทำงานกับที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับดูกันไปยาวๆไอซีกับเชน2561นะครับต่อเนื่องตลอดทั้งปีแน่นอนนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้พลาดไม่ได้แน่นอน ตอนนี้ผมพี่ว่าChange 2561ไม่ใช่ผู้จัดซีรีส์วายหน้าใหม่ต่อไปแล้วอ่ะกลายเป็นผู้จัดที่มีประสบการณ์รู้จักตลาดรู้จักแฟนๆเป็นอย่างดี
เรื่องที่สองเองนะเธอ
โอ้ยรู้จักเป็นอย่างดีป๊อปปี้ว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปป๊อปปี้ว่าแฟนๆน่าจะเห็นเหมือนกันนะครับผมก็ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เชนก็ยังสามารถคงความจุดแข็งคุณสมบัติทุกอย่างที่เป็นแบบศักยภาพของเชนได้เต็มศักยภาพได้เช่นเคยแล้วก็ไอซีก็ถือว่าเป็นทั้งความมั่นใจแล้วก็เป็นเกียรติของไอซีที่ได้ทำงานร่วมกันอีกต่อไปนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้พี่หนุ่มถามว่า uncut ใช่ไหม เต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนใช่ไหมจริงๆจริงๆต้องบอกว่าตัวนี้จะเปิดมาแบบใสๆก่อนนะ
ใช่ใช่
ใสๆก่อน
ค่อยๆไล่
ค่อยๆไล่ระดับแต่ว่าในความของ uncut ทันใจของเราเองก็ยังมีให้ดูอยู่แน่นอนนะครับผมสำหรับสมาชิก VIP แน่นอนหลังจากดูทางทีวีแล้วก็สามารถดูทางออนไลน์ได้ทางไอชีนะครับเวอร์ชัน uncut สำหรับสมาชิก VIP Premium ก็จะดูได้เต็มอิ่มเต็มประสบการณ์เหมือนเคยแน่นอนครับผม
รวบตึงเรียบร้อยมาก
ลบตึงลบตึงมาถึงเหมือนโดนส่งบทเข้ามาแล้ว ให้พูดจบ
มันจะมีตอน special สำหรับแต่ละ EP เลยนะครับ
ใช่ special คลิปต่างๆ มี exclusive คลิปต่างๆ ให้ได้ดูกันแน่นอนครับ ตอนนี้จริงๆก็มีกระเป๋า challenge สามารถดูได้บนไอจีเช่นกันนะครับก็เริ่มไป build ไป warm up กันกับคอนเทนต์ต่างๆได้แล้วแน่นอน แล้วก็น้องๆนักแสดงผมว่าทุกคนแข็งแรงขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้น ก็อยากให้สนับสนุนกันครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะยังมีอีกเรื่องหนึ่งลืมโอเคโอเคไม่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือ